สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Land of North ช่องที่ไม่มีสาระอะไรเลยเนาะก็คือแล้วแต่ความสะดวกว่าเราจะลงหรือไม่ลง ก็คือต้นเหตุของคลิปนี้เนี่ยมาจากที่ฝึกงานเสร็จไปแล้วเนาะ2 เดือนตำแหน่ง Video Editor ฝึกงานที่ไหนบริษัทอะไรเป็น Production House หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาแชร์ว่าเราเป็นเด็กนิเทศแล้วก็เป็น Video Editor อยู่แล้วเนี่ยฝึกงานยังไงทำงานยังไง ตรวจงานยังไง ยากไหม แค่ไหน นอนหรือเปล่า ทำงานทั้งวี่ทั้งวันไหม หยุดกี่วัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันจ้า เป็นเวอร์ชันใส่แว่นแล้วดูแบบมีภูมิฐานแหละ ตอนนี้เราขึ้นปี 4 แล้วเนาะ เพราะว่าช่วงฝึกงานเป็นปี 3 ใช่ไหม ส่วนใหญ่เนี่ยฝึกงานเขาจะเริ่มฝึกกันที่ 3 เดือนขึ้นไป แต่ว่าบริษัทที่เราไปทำเนี่ยเขาให้ฝึกขั้นต่ำ2 เดือน แล้วก็เป็นระบบ work from home ทั้งหมดก็คือทำงานจากที่บ้านเนาะ เราเริ่มทำตั้งแต่เดือนมิถุนาถึงกรกฎาจริงๆอะตอนส่งอะเราส่งไปเป็นพฤษภาเว้ย แต่ว่าช่วงพฤษภาเรายังติดแบบทำโปรเจกต์อยู่เลยแบบ final ยังไม่ได้ส่งเลยอะไรเงี้ย ก็เลยขอเลื่อน โดยบริษัทที่เราไปทำเนี่ยเป็นบริษัทเอเจนซี่ที่ทำเกี่ยวกับด้านการศึกษา ก็คือส่งนักเรียนไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศเลยซึ่งเป็นบริษัทที่ใช้ภาษาไทยแล้วก็ควบคู่กับภาษาอังกฤษเนาะ ระบบเก่าที่เรายังอยู่เนี่ยฝึกเริ่มทำงานตั้งแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่ม พักเที่ยง 1 ชั่วโมงเวลาไหนก็ได้เนาะ เขาจะมี Google Form ให้เรากรอกเป็น Google Form ชื่อของเราเองเนาะ เข้าไปเช็คอิน ล็อกอิน ล็อกเอาท์เนาะ แล้วก็ล็อกอินจากที่ไหน ไปกินข้าวเวลาไหน ให้ติ๊ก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 แล้วมันก็จะเป็น time stamp อยู่ใน Google Form นั่นคือวิธีการของเรา ทำอะไรบ้าง Video Editor ทำอะไรบ้าง เชื่อว่าทุกคนน่าจะสงสัยเว้ย ก็คือตำแหน่ง Video Editor รู้กันอยู่แล้วเนาะว่า ตัดต่อวิดีโอนู่นนี่นั่นทำเป็น vlog อะไรเงี้ย ด้วยสไตล์งานที่ทางบริษัทของเราทำอะเป็น feel แบบว่าเออพาชมพาเที่ยวเมืองนอกที่อเมริกา ประสบการณ์เด็กที่เขาไปแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมีลูกเล่นบ้างอะไรบ้าง ไม่ได้ตลกมาก แล้วก็ไม่ได้แบบวิชาการจ๋าๆขนาดนั้นเนาะ Editor ส่วนใหญ่เขาจะทำงานกันอยู่ที่ไม่เกิน 3 วันเนาะ แล้วก็ส่งตรวจ draft 1เราเป็น Editor หนึ่งเดียวในบริษัท เป็น Editor หนึ่งเดียวในบริษัทคือเหงามากเหงาแบบเหงามากแม่มีเพื่อนแบบเออมึงทำอะไร มึงตัดงานนี้ส่งพี่เลี้ยงหรือยังอะไรเงี้ย ไม่จ้ะทำคนเดียว กูคุยกับแม่สื่อ กูคุยกับคนตัวเองแบบเออ แต่ว่าโชคดีที่พี่เลี้ยงเนี่ยใจดีแล้วก็ถามอะไรก็ตอบหมดเลยเนาะ พี่เขาใจดีมาก น่ารักมากอะไรอย่างเงี้ย เราจะมีตารางงานของเรา มี footage มาโหลด footage ปุ๊บ ส่งตัด cut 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 ใส่เอฟเฟกต์ตึ๊ดๆเราต้องอัพ draft ลงไปใน calendar แล้วก็ใช้ Gmail ของบริษัทในการล็อกอินระบบทุกอย่างที่เกี่ยวกับงาน ทำงานเหนื่อยไหม ยากไหม กดดันหรือเปล่า เราเชื่อว่าทุกคนอะเวลาทำงานแม่งกดดันตัวเองเว้ย คือรู้สึกว่าแบบเชี่ยกลัวส่งไม่ทันว่ะ กลัวแบบว่า เออทำงานช้า แล้วแบบพี่เขาจะเฮ้ยทำไมน้องทำงานช้าจังช่วงนี้อะไรเงี้ย เพราะเราทำงานประจำไปด้วยแล้วก็ฝึกงานไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง manage เวลาแบบโคตรๆเลยอะ มันจะเหนื่อยแค่ช่วงที่ตารางงานหลายๆอย่างอะมันชนกันเว้ย ฝึกกี่เดือน ทำงานกี่วัน ฝึกทั้งหมด 2 เดือน อย่างที่บอกไปข้างต้น 2 เดือน ทำงานทั้งหมด 6 วัน จันทร์ถึงเสาร์เนาะ แล้วก็วันหยุดเนี่ยก็หยุดตามวันนักขัตฤกษ์ แต่ว่าไม่ได้หยุดแบบคนไทยเนาะ เพราะมันเป็นบริษัทเอกชน แล้วก็เจ้าของเนี่ยเป็นฝรั่ง อยากจะส่งฝึกงาน editor บ้าง ทำยังไง กลัวทำไม่ได้ กลัวส่งไม่ได้ กลัวสัมภาษณ์ไม่ผ่าน กลัวเขาจะไม่รับ โอเค นี่จะตอบแบบยาวๆเลยนะ สำหรับคนหรือว่าน้องๆที่อยากจะฝึกงานเป็น editor คือเราแนะนำว่าเลือกบริษัทดีๆเว้ย คือท่องไว้เลยว่าแบบอย่าให้งานมันเลือกเราขนาดนั้นเว้ย เราต้องเลือกงานที่เหมาะกับเรา บริษัทที่เหมาะกับเรา แล้วเรามั่นใจว่าแบบเราอยู่กับมันได้เว้ย เราทำมันได้เว้ย เราต้องมั่นใจว่าเรามีดี มั่นใจเว้ย มั่นหน้ามั่นใจ มั่นไปเลยแม่ มั่นไปเลยว่าแบบถ้าคุณพี่รับผม รับดิฉัน รับหนูเข้าบริษัท บริษัทคุณพี่จะเป๊ะปังอลังเวอร์ การงานจะดีขึ้นเนาะ จะได้งานที่เห็นตาม portfolio ที่ส่งไป trick เนี้ยเราบอกน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆ หลายๆคนไปแล้วเนาะ แล้วก็มันได้ผลจริงๆเว้ย เอาตรงๆ การฝึกงานระหว่างบริษัททั่วไปกับ Production House เนี่ย มันแตกต่างกันมากๆ แบบมากๆเลยเว้ย คือถ้าฝึกบริษัททั่วไปอะ เปิดรับ Editor อยู่ในส่วนของการตลาดอะ มันจะไม่ได้ทำงานหนักเว้ย แล้วงานมันจะค่อนข้างแบบไม่ใช่แบบว่าสไตล์ Production จ๋าๆเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นสาย Production House หรือว่าบริษัทที่ทำสื่อโดยเฉพาะเนี่ย Editor คือ Editor จ้ะ Editor ทำงานให้ลูกค้าอยู่ในส่วนของ Creative อยู่ในส่วนของ Production 100% เนาะ อยากเป็น Editor อยากฝึก Editor ต้องเรียนนิเทศมาเท่านั้นหรือเปล่า สายงานนี้เนาะมันวัดกันที่เรื่องของประสบการณ์แล้วก็ portfolio ผลงาน แต่ส่วนใหญ่
เขาจะเขียนกำกับไว้ว่า รับเด็กเรียนนิเทศ เรียนวารสาร เรียนฟิล์ม
มันเป็นการฝึกงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะรับแต่คนที่เรียนสายนี้มาเท่านั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งลงปีหน้าเนาะ ก็คือเราจะไปฝึกงานอีกที่หนึ่งเป็นบริษัทเอเจนซี่ เป็นบริษัทครีเอทีฟเนาะ เป็นสายแบบว่า production ไปเลย ความต่างของการเป็น video editor ทั้งสองที่เนี้ยต่างไง เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปไว้ให้อีกที่หนึ่งเนาะ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างหรือว่า ทัก IG ไปถามเราก็ได้หรือว่าจะอีเมลมาถามก็ได้นะแบบ พี่ครับขออีเมลหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่า IG เราก็อาจจะไม่ได้เข้าไปเล่นนานหน่อย อาจจะมี vlog เล็กๆ หรือว่าแบบมี EP Series อะไรต่างๆตามมา เพราะว่าเริ่มแบบวางแผนทำ production กับเพื่อนๆในกลุ่มของเราแล้ว ก็อาจจะมีมาให้ติดตาม อาจจะมีเบื้องหลังการทำโปรเจกต์ที่ส่ง thesis ต่างๆมาลงอีก ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปไม่รู้เมื่อไหร่แต่มาแน่นอนจ้ะ บ๊ายบาย